สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวยูทูบทุกๆ ท่าน สวัสดีคนติดตามครับผม ตอนนี้ในช่องมานพซาวด์ แอนด์ไลท์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่ะ วันนี้มาในวันที่ 3 กันยายน 2567 นะครับ คลิปที่ 2 ของเดือนนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาวเวอร์นะครับผม เดี๋ยวลูกค้าหลายท่านเขาเจ้าอยากเห็น อยากฟังเสียงนะครับผม เดี๋ยวผมแกะรอบนี้ รีวิวทั้งด้านใน รีวิวทั้งเสียงนะครับ ให้ดูเลยนะครับ พาวเวอร์สามแท่นนะครับผม หน้าตาแตกต่างกันออกไปเนาะ มีทั้งสวิตชชิ่ง หม้อแปลงนะครับผม นะครับ ผู้ใดมักอันใดกะอันนั้นได้เลยนะครับผมเนาะ อ่ะ ช่องทางในการติดต่อเบอร์ 0921374484 นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม อ่ะ ฝากไว้นำแน่นะครับ ไผมีการมีงานนะครับผม อยากได้หมอลำนะครับผม หมอร้องหมอลำนะ ไปบุญกฐิน งานแต่งงานบวชเนาะ ได้ทุกงานเนาะ ผมมีไว้บริการนะครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 นะครับผม 20,000 เริ่มต้นที่ 20,000 นะครับ แล้วแต่ระยะทางนะครับ 20,000 ก็ได้หยังแน่ว่าติครับ ก็ได้เป็นเวทีเครื่องเสียงพร้อมดนตรีสดพร้อมนะครับ เงิน 20,000 นี่นะครับ ดนตรีสดด้วยนะครับผม ดนตรีสดด้วย แล้วก็เป็นหมอลำชายหญิงหนึ่งคู่ หางเครื่องนะครับ หางเครื่องก็แล้วแต่นะ หางเครื่องอาจจะสองคนนะครับผม อาจจะสองคนได้นะครับผม นะครับ ก็มีครบเบิดนะครับผม ถ้า 20,000 อัพขึ้นนะครับผม 25,000 30,000 นะครับ 35,000 นะครับ กะสิ หมู่นั้นกะสิมีหางเครื่องเยอะขึ้น นักดนตรีเยอะขึ้น แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟให้นำนะครับ อ่ะ ฝากติดตามนำเนี่ย ติดต่อได้ทางยูทูบก็ได้นะครับ ทางไลน์ก็ได้นะ บุญกฐินบุญหยังนะครับผม มาฟังเสียงได้นะครับผม อ่ะ มาฟังเสียงได้นะครับ ระบบของผมใส่ทาบนะครับ สวิตชชิ่งทั้งเบิดนี่แหละนะครับ เอาไง มาฟังเสียงดูนะครับผมว่า เพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็ว่ามันสู้หม้อแปลงไม่ได้นะครับ แล้วแต่ผู้มักก็แล้วกันเนาะครับผม เพราะเรื่องสี่นี่ผมเข้าใจอยู่ ผู้ใดเล่นได้ก็มักอันนั้นแหละนะครับผมเนาะ อ่ะ ตัวแรกนะเป็นสวิตชชิ่งนะครับ ของดิจิคาร์ดนะครับผม ของดิจิคาร์ดเนาะ เป็นพาวเวอร์นะครับผม สวิตชชิ่งเป็น 6,000i เป็น 6,000i นะครับ สวิตชชิ่งเป็น 6,000i เนาะ ถือว่ากำลังสูงมากนะครับตัวนี้ บอร์ดคลาส D เป็น TN 5000 นะครับ TN 5000 นะครับผม MK2 นะครับผม ตัวนี้ก็ 18 นิ้วได้ข้างละสี่นะครับ สบายนะครับผม 18 นิ้วได้ข้างละสี่สบาย ขนาดของผมประกอบไปตอนนั้นก็สวิตชชิ่ง 6,000i นะครับผม บอร์ดคลาส D TN 3,200 มั้ง ถ้าผมจำบ่ผิดเนาะ ก็ผมก็ดัน 18 ได้ข้างละสาม ละสอง ละสามดอก สี่ดอกอยู่นะครับ ผมบอกเลยนะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับผม กล่อง 2U นะครับผม กล่อง 2U นะครับผม น้ำหนักกะเบากว่าหม้อแปลงนะครับ แต่ว่ากำลังขับที่สูงมากนะครับผม สูง ถือว่าสูงนะครับผม กะดัน 18 ได้ข้างละ 3 ถึง 4 ดอกสบายนะครับ 4 ดอกกันสบายเลย ดันลงไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับผม <coughs> ตัวนี้พอดีลูกน้องใส่นะครับ ของลูกน้องเอาไปใส่นะครับผม ก็เลยเอามานะครับผม พาวเวอร์ตัวนี้นะครับผม ทดสอบการใช้งานแล้วนะครับผม ใส่เครื่องปั่นไฟแล้วนะครับผม ผมแห่บุญผะเหวดนะครับผม ก็จากบ่าย 3 ไปฮอด 4 ทุ่มอะนะครับผม บอกบุญผะเหวดนะครับผม ทนมากนะครับ เล่นกับเครื่องปั่นไฟมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม สภาพยังสวย สภาพ 80-90% นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ผมสิไล่ไปทีละตัวนะครับผมเนาะ ด้านหลังนะครับผม มีครบเบิดนะด้านหลังเนาะ นะครับผม ยังสวยนะครับผม สวยๆ เลย มีครบหมด สเปคคอน XLR แจ็คโฟน แบบจับ แบบกดเป็นโมโนนะครับผม ได้หมดเนาะนะครับผม ตัวนี้ก็เปิดไว้อยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ รวมจัดส่ง 9,900 บาท รวมจัดส่ง ตัวนี้ประกอบใหม่ก็อยู่ประมาณ 20,000 20,000 อัพนะครับผมบอก ขนาดตัวที่ผมขายไป 9,500 นะ ที่ผู้ใดเห็นหลายๆ แท่นนะครับผม ผมประกอบมาทั้งหมดอยู่ ตัวนั้นผมประกอบมา 16,000 17,000 นะครับผม ถือว่าสูงเนาะ เป็นเกรดอะไหล่ที่โอเคเลยนะครับ ดิจิคาร์ดเนาะ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมสิลองป้อนไฟ เปิดเพลงเบิ่ง ผมบ่รู้ว่าอันไหนสิมีลิขสิทธิ์บ่ บ่แน่ใจนะครับผมเนาะ ไล่ไปทีละตัวนะครับผม ซ่าเนี่ย แต่ว่าได้ฟังเสียงอ่ะ นะครับผม มือกล้องอ่ะ จับดูนะครับผม อ่ะ บ่รู้ว่าน่าจะมีบ่ลิขสิทธิ์เพลงนี้ อ่ะ เอาแต่ดนตรีก็แล้วกัน ถ้ามีก็ถือว่า <coughs> เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง <coughs> นะครับผม รันเครื่องนะครับผม พัดลมก็ถือว่าบ่แฮงนะครับ ถือว่านิ่งๆ อยู่นะครับ พัดลมก็ถือว่านิ่มๆ อยู่เนาะนะครับผม ดีเลย์เตะแล้วนะครับ ข้างนะครับผม เดี๋ยวไฟสัญญาณผมจะเช็คให้นะ เพราะไฟสัญญาณตัวนี้แข็งนะครับผม เพราะว่ากำลังพาวเวอร์ที่มันสูงนะครับ เขาก็ตั้งตามกำลังพาวเวอร์มันนะครับ นิ่งนะครับ เสียงสะอาดนะครับ ใครชอบของแรงของหยังนะครับผม จะแนะนำเป็นสวิตชิ่งนะครับ เป็นคลาส D นะครับ แรง แรงได้ใจนะครับ คันว่าเรียกความแรงนะครับ ก็ถ้าบางคนก็ว่าถ้าได้เนื้อก็ต้องหม้อแปลงนะครับผม อ่ะ แล้วแต่ผู้มักก็แล้วกันเนาะ ผมสิเช็คไฟเช็คสัญญาณนะครับผม อ่ะ ยับลงมาเบิ่งไฟสัญญาณนะครับ ไฟสัญญาณนะครับ เห็นบ่ มียับลงมานะครับ ให้เห็นเลย ไฟสีเขียวเนาะ ผมเช็คให้ มันแข็งนะครับผม เพราะว่ามันก็ตั้งตามกำลังพาวเวอร์แหละนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็เปิดราคาไปแล้วนะครับผม ผมเปิดราคาไปแล้วเนาะ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไป เดี๋ยวผมต้องสลับจังใดล่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะครับผม อึ๊บ นะครับ ตัวต่อไปนะครับผม ซ่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมจะเช็คให้ ช้าหน่อยนะครับผม จะเช็คให้ทุกช่องนะครับผม อ่ะ อีกหนึ่งตัวนะครับผม เป็นพาวเวอร์ประกอบนะครับผม หม้อแปลง 30 แอมป์นะครับผม หม้อแปลง 30 แอมป์ เป็นเฟสเบอร์เดียวนะครับผม เป็นเฟสเบอร์เดียว 40 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ 18 ได้ข้างละสองนะครับผม มันเป็นพาวเวอร์ของโมโน่นะครับ เป็นพาวเวอร์โมโน่นะครับผม 18 เสียบได้ข้างละสองจังไดอ่ะ วนกลับมานะครับผม วนกลับมาได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็สิมีเสียบแจ็คได้สองฝั่ง เหมือนปกติเฮานะครับ พวกขันสเปคอนนี่ยังกะมีสองรูนะครับผม ก็ข้างละสองนะครับผม 18 นิ้ว สบายนะครับผม บอกเลย เฟสเบอร์ที่ผมไล่ไปดูๆ กับเฟสเบอร์ K2166 นะครับผม ถ้าค่าเฟสนี่ก็เบิดน่าจะประมาณ 3,000 4,000 แล้วนะ ถ้าค่าเฟสนะครับ เฟสจะแพงกว่าทรานซิสเตอร์นะครับผม เฟสจะแพงกว่าทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วแต่เบอร์ไปนะครับผมเนาะ แล้วแต่เบอร์ไป ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่ 5,000 นะครับผม กับ 18 นิ้ว โครงหล่อข้างละสองสบายเลย หม้อแปลงใหญ่นะครับ หม้อแปลง 30 แอมป์นะครับผม พาวเวอร์แฮงบ่แฮงขึ้นอยู่ที่หม้อแปลง หรือว่าขึ้นอยู่ที่สวิตชชิ่งนะครับผม ตัวที่จ่ายไฟมานะครับผม ตัวที่จ่ายไฟมา หัวใจหลักมา มา มาครับ ผมสิรันเครื่องนะครับผม รันเครื่องนะครับผม ไฟอิหยังกับปกตินะครับผม ขึ้นหมดนะครับ พัดลมเสียงนิ่มนะครับผม กล่องตัวนี้ก็รู้สึกว่าใหญ่นะครับ ใหญ่ยาว ลึก 22 นิ้วนะครับผม ลึกจากหูตัวนี้ไปฮอดด้านหลัง ลึก 22 นิ้วนะครับ เกือบส่ำวอเทคนะครับผมบอก กล่องสูง กล่อง 4U นะครับผม กล่อง 4U นะครับผม กล่อง 4U เนาะ ไฟทุกอย่างปกตินะครับ ว่าหันเพลงช้านะ บัดนี้เพลงเร็วนะครับผมเนาะ เพลงช้านี่เพลงเร็ว ผมสับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สามารถสับได้เลยนะครับผม สับได้ ตัวนี้เปิดอยู่ 5,000 นะครับ บ่ได้รวมส่งนะครับผม มันหนักนะครับ ค่าส่งก็มีประมาณ 300 ครับ นะครับผม ผมบ่รู้ว่าลิขสิทธิ์บ่นะเพลงนะครับผม ตัวนี้เปิดไว้อยู่ 5,000 บาทนะครับ 18 นิ้ว เอาแบบบ่ต้องเวอร์เลย ข้างละสอง สบาย เป็นโมโนนะครับผม คุมแชนแนลเดียวเนาะ เนี่ยเป็นโมโนนะครับ ไฟสัญญาณขึ้นปกตินะครับผม แรงๆ นะครับผม ที่ว่าแฮงนะครับผม สมัยตะกี้นะครับผม สมัยตะกี้อะ พาวเวอร์ประกอบไปหยังกะหมื่นอัพขึ้นนะครับ ผมบอกเลย สมัยตะกี้เนาะ สมัยนี้ก็คือว่านะครับผม ช่วงนี้เข้าพรรษาอยู่นะครับ แล้วช่วงนี้ก็รีบเลยนะครับ ผมบอกเลย รีบเลยช่วงนี้นะครับ ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับ งานก็เริ่มทยอยนะครับ งานก็เริ่มทยอยมีนะครับผม บางหันพาวเวอร์ตัวแรกเป็นเพลงช้านะครับ เดี๋ยวผมสิสลับไปให้เพลงเร็วให้เนาะ คันมีเวลานะครับผม อ่ะ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม เป็นคลาส D นะครับผม ตัวนี้เป็นคลาส D บอร์ดเป็น MAX 3000 นะ เป็นบอร์ด 3000 เนาะ เฟสข้างละสองตัว กะตัวนี้ถ้าแม่นใส่สวิตชชิ่งตัวใหญ่อีกจักหน่อยเด้อ ผมบอกเลย 18 นิ้วข้างละสาม ก็น่าจะได้นะครับผม ก็น่าจะได้นะ โครงปั๊ม โครงหล่อ แล้วแต่วัตต์เนาะ นะครับผม เพราะว่าวัตต์แต่ละตัวมันบ่คือกันนะครับผมเนาะ อ่ะ ตัวนี้ก็ดัน 18 ได้ข้างละสองนะครับผม โครงปั๊มก็ได้นะ ผมแนะนำโครงปั๊มสบาย 12 15 ได้ข้างละสี่ดอกสบายเลย โหลด 2 โอห์มได้นะครับ ส่วนมากคลาส D ข้อดีจะโหลด 2 โอห์มได้นะครับ ทุกตัวนะครับ ผมบอกเลย ตัวคลาส D มันจะโหลด 2 โอห์มได้เนาะ นะครับผม ตัวนี้อ่ะ เพลงจบพอดี เดี๋ยวผมรีก่อนนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ครับผม ข้างนะครับผม ใสทุกตัวนะครับผมบอก ใสทุกตัวเลยนะครับผม ใสทุกตัว ใสทุกตัวนะครับผม ใสทุกตัวนะครับผม อ่ะ ตัวนี้เปิดไปอยู่ที่ เอา 4,000 4,300 รวมส่ง 4,000 ถ้วนรับเองนะครับผม อ่ะ นะครับผม คุ้มๆ นะครับผมบอก คุ้มๆ นะครับ ประกอบใหม่ตัวนี้ก็ ผมคิดว่าก็น่าจะมีแตะหมื่นๆ เนาะ แตะหมื่นนิดๆ นะครับผม แตะหมื่นนิดนะ ถ้าประกอบใหม่เนาะ มูนี่นะครับผม 4,300 รวมส่ง 4,000 ถ้วน รับเองนะครับผมเนาะ นะครับ ตัวนี้ 5,000 รับเอง ค่าส่งขอ 300 นะครับผม ตัวนี้ 9,900 บาท รวมส่งรับเอง เดี๋ยวผมลดให้นะครับผม ตัวนี้กำลังสูงนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วผมสิมาขายของ ผมกะประกอบ power นะครับ ขายนะครับผม จริงๆแล้วนะครับผมนี่ ผมจะใส่ของค่ายนี่แหละ เดี๋ยวของ Digicard นะครับผม ส่วนมากจะใช้ของ Digicard ทั้งหมดนะครับผม เกรดอะไรมันก็เวิร์กนะครับผม ตะกี้ผมก็สายหม้อแปลงนะ ตะกี้ผมเล่นเครื่องนะครับ หม้อแปลงก็ดีครับ ดีคือกัน แต่ว่าหนักนะครับผมบอก <laughs> ข้อเสียคือหนักนะครับผม หม้อแปลง แต่ว่าก็ดีครับ เหมาะครับ ขึ้นรถแห่ หม้อแปลงผมบอกเลย เพราะว่าอยู่เทิงรถนะครับผม มันบ่ค่อยได้ขยับดูนะครับผม สวิตชิ่งกะเหมาะกับเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ ผมแนะนำนะครับ บางคนถามผมเข้ามานะครับผม ตะกี้ผมก็สายหม้อแปลงนะ เล่นดนตรีสดกะ power เกือบ 8 แท่นนะครับ ตะกี้ หม้อแปลงตัวละ 20 แอมป์นะครับ ที่ผมใส่เนาะ อ่ะ ตัวนี้ขยับมาเป็นเพลงเร็วเบิ่งนะครับ ลองดูนะครับผม ชอบนะ power ตัวนี้นะครับผม ชอบนะครับ ผมลองขยับเป็นเพลงเร็วให้ อ่ะ คนถามผมเข้ามานะครับผม power บางตัวคือได้เร่งส่ำนี่คือดังแฮงแล้วนะครับผม power บางตัวคือต้องหมุนสุด คือต้องแฮงแล้วนะครับผม ผมสิบอกครับ volume นะครับผม volume บางตัวใส่ 20K มา บางตัวใส่ 50K มา บางตัวใส่ 100K มานะครับผม มันกะทัน 20K เร่งแค่นี้มันดังเลย ดังแฮงเลยนะ เป็น 20K เนาะ พวก 20K 50K แต่ว่าพวก 100K ก็ต้องหมุนจำนะครับผมเนาะ อันนี้บางคนถามผมเข้ามานะนะครับผม จริงๆแล้วการเล่น power นะครับผม ผมแนะนำนะครับ เปิดให้สุดไปเลยนะครับ บ่ต้องไปโยนะครับ หมุนให้สุดทุกแท่นนะครับผมนี่ ใส่ทุกแท่นให้เต็ม ให้กำลัง เพื่อจะให้กำลังมันสุดนะครับผมเนาะ แล้วเฮาจะมาเร่งรีที่คอร์ดหรือว่ามิกเอานะครับผมเนาะ นี่ก็คร่าวๆนะครับผม แนะนำนะครับผม อ่ะ ถ้าผู้ใดรู้แล้วกะบ่เป็นหยังนะครับ ผ่าน กดผ่านได้ เลื่อนผ่านได้เนาะ ถ้าผู้ใดรู้กะบางคนถามผมเข้ามาว่า ตัวนี้คือเร่งนิดเดียวคือดังแล้วครับ ช่าง คือแฮงแท้ ตัวนี้คือต้องหมุนสุดนะครับผม ค่า volume แต่ละตัวมันบ่คือกันนะครับผม 20K 50K 100K นะครับ แล้วแต่เพิ่นสิใส่นะครับผม มันมี